สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมย์ก็อยู่กันกับพี่เอ็มนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาชมในส่วนของ Everest นะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะเป็นคนแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าภายในรถนะคะ หรือว่า body ด้านนอกนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มแน่นอนค่ะ ไปกันค่ะพี่เอ็มค่ะ
ครับสำหรับคันที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างข้างหลังผมในขณะนี้ก็คือ Ford Everest นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Titanium Plus นะครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ Bi-Turbo นะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แล้วแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ สำหรับจัดถือได้ว่าเป็นรถที่มี พละกำลังที่สูงนะครับ คันนี้มาพร้อมกับความหรูหราและก็ luxury นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูว่า เขามีฟังก์ชันอะไรเด่นๆบ้างครับ เดี๋ยวเชิญครับ
อันนี้เลยค่ะด้านนี้นะคะพี่เอ็ม
ครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าจะเป็น Projector แอล อี ดี สองช่องตรงนี้นะครับ ส่วนไฟ Daytime ตัว C แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และพร้อมกับระบบการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของระบบ เรดาร์แล้วก็แล้วก็กล้องด้านบนกระจก ซึ่งช่วยในการระบบเรื่องของ ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ เรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ เรื่องของ Lane Keeping นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีเรียกว่าจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเราเชิญมาดูด้านข้างกันดีกว่าครับ
อ่า ให้มาเรียกได้ว่าเป็นแบบครบครันเลยนะคะมีมีอ่า
ครับ ครับสำหรับด้านข้างคันนี้ก็จะให้มาพร้อมกับแม็ก อลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ไซส์ของยางก็ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ เป็นแม็ก two-tone ลายสวยงามเลยครับ ยี่สิบ นิ้วนะครับผม อ่า ในส่วนของกระจกนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถให้ด้วยครับผม
อ่า
เดี๋ยวชวน ดูข้างในฝั่งฝั่งผู้โดยสารครับผม
ด้านในดีกว่าค่ะ
อ่า ข้างในก็จะ ออกแบบเรียกว่าหรูหรานะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่ครบครัน ฟังก์ชันเทคโนโลยีต่างๆจัดเต็มนะครับผม อ่า ในเรื่องของเบาะวัสดุก็จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง พี ยู นะครับผม เบาะก็จะเป็นคู่หน้าปรับ ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แปดทิศทางนะครับสำหรับคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำนะครับ อ่าในส่วนของ จอกลางตัวนี้ก็จะเป็น จอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ การใช้งานก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งค่ารถยนต์อะไรต่างๆ Infotainment ทุกๆอย่างก็จะ ระบบสัมผัสนะครับ จอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะมาพร้อมกับ เกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับ เกียร์ e-shifter สิบ สปีดนะครับผม หัวเกียร์ก็จะให้ทรงรูปทรงสมัยใหม่ ดูทันสมัยนะครับ เกียร์ตัวนี้ก็ดีก็คือ การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลนะครับ เรื่องของลดเสียงในการเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็ความทันสมัย แล้วก็ support เรื่องของระบบเทคโนโลยีช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ ซึ่งคันนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีนี้ครับ เทคโนโลยีช่วยจอดได้ สาม รูปแบบก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าซอง นะครับ เทียบด้านข้าง แล้วก็ช่วยในการออกจากซองจอดได้นะครับ เชิญดู ฝั่งแถวที่สองครับ น้องเมย์เชิญครับ
โอเคค่ะ นี่เลย เราคือเรารู้สึกถึงแบบถึงความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตในตัวด้วยนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
สำหรับคันนี้อ่ะด้านในค่ะพี่เอ็มคะ
อ่าเบาะแถวสองตัวนี้ก็จะ สามารถพับราบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูเนาะ อ่า ก็จะเป็นแถวสองก็จะเป็นพับแบบหกสิบสี่สิบนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นใหญ่แล้วก็สามารถวางตรงนี้ ส่วนคนก็สามารถมีที่นั่งให้นั่งนั่งตรงนู้นได้นะครับ
เรียกได้ว่าเก็บของได้เยอะกว้างขวางมากๆ
ใช่
<laughs> ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่า
ครับ
ไปเที่ยวเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้เหมาะสมเลยนะคะ
เดี๋ยวผมพาไปชมด้านท้ายครับ สำหรับด้านท้ายคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบ Signature นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี แท็บ ด้านนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ Signature แล้วก็ ส่วนไฟตัดหมอกหลังก็จะมีมาให้สามารถเปิดใช้งานได้ในตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์มีรอบคันอยู่แล้วครับ กล้องมองหลังนะครับ ฝาท้ายนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าครับ พร้อมการ เปิดปิดแบบแฮนด์ฟรีด้วยนะครับสามารถเตะเปิดได้นั่นเองนะครับไฟฟ้า ส่วนจุดเด่นข้างหลังก็คือ เบาะแถวที่สามของเราจะพับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวนะครับสำหรับ segment นี้ที่สามารถกดพับได้ด้วยไฟฟ้า ก็จะทำให้พับราบไป ถึงตำแหน่งเบาะที่สองอันนี้เราก็สามารถ วางข้าวของที่ใหญ่ๆหรือมาขนของได้หรือไม่ก็ สามารถ พักผ่อนหย่อนใจได้เลยว่ามีพรมมาปูก็สามารถนอนได้เลย นะครับส่วนนี้
<laughs> ใหญ่จุใจจริงๆค่ะพี่เอ็มค่ะ
อ่านี่สามารถเข้าไปใช่ครับ
ขนของได้เยอะ เออน่าสนใจแล้วก็มาในราคาเริ่มต้นที่ล้านแปดใช่ไหมคะ
อ่าครับหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันครับ
อืมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยฟังก์ชันก็ให้มาเยอะจัดเต็ม
ใช่ใช่ครับ
ทุกระบบเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวพาพาไปดูฝั่งฝั่งผู้ขับบ้างครับ
อ่า โอเคค่ะ
อันนี้ก็สามารถ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดด้านนี้ให้นะคะ
ปิดด้วยไฟฟ้า ครับ โอเคครับ สำหรับเบาะก็ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าสามารถปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ให้ความหรูหราทันสมัย แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เป็นการดันเบาะขึ้นลงแล้วครับก็คือเป็นพนักพิง หรือว่าจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันหลังไฟฟ้านะครับ ช่วยให้ ลดอาการเมื่อยล้าในการเดินทางไกลนะครับผม ส่วนพังพวง
อันนี้ก็คือปรับได้หกระดับใช่ไหมคะพี่เอ็มหกหรือแปดนะคะ
ปรับได้แปดทิศทางครับน้องเมย์
อ๋อแปดทิศทางโอ้โห
ใช่ใช่ครับ
ดีมากเลย สวยด้วยนะคะพี่เอ็ม
อ่า ครับผม
พวงมาลัยก็
พวงมาลัยก็สามารถ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง
อ่า
แล้วก็เป็นพวงมาลัย หุ้มด้วยหนัง นี่เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมกับ
อุ๊ยดูดี
ใช่ครับ พร้อมกับ multifunction
ระบบ
ควบคุมเรื่องของ
control
Entertainment แล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ทุกๆอย่าง
อ่าจัดเต็มมากๆเลย
เนี่ยครับ หน้าจอดูหรูหราเลยครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็น สิบสอง สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ หน้าจอ แสดงผลใต้พวงมาลัย ที เอฟ ที ส่วนตัวนั้น ซิงค์ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วครับ อันนี้รองรับฟังก์ชันเมนูทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานยาก นี่คือเรารองรับภาษาไทยอยู่แล้วครับ หน้าจอนี้ก็ จะปรับการตั้งค่าต่างๆทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจการวัดน้ำมัน วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น จับทริปต่างๆ แล้วก็แจ้งแจ้งสถานะเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่
อืม
ทุกๆอย่างก็สามารถเปิดปิดใช้งานหรือไม่ใช้งานได้จากหน้าจอนี้ควบคู่กับ การใช้งานพวงมาลัยด้วย
อืมเรียกได้ว่าสะดวกสบายทำมาแบบว่าดูหรูมากอะค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะพี่จิ๊บ อ่าพี่เอ็มขาอ่าเดี๋ยว ในส่วนของแคมเปญต่างๆเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะให้คุณผู้ชมนะคะเข้ามาเลยหรือว่าติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง แปด นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ก็มีในส่วนของทีมงานนะคะที่จะดูแลนะคะให้คำปรึกษาคุณลูกค้านะคะ เป็นแต่ละเคสแต่ละเคสไปนะคะ เรียกได้ว่าดูแลดีทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าดีกว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการพาชมรถในเบื้องต้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนอกสนใจค่ะนะคะเชิญชวนลูกค้าทำการทดลองขับได้เลยที่โชว์รูมฟอร์ดขอนแก่นสหชัยชุมแพค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสิน สองพัน ถนนมาริวันของเรานี่เองนะคะ มาทำการทดลองขับมาสอบถามนะคะแคมเปญดีๆนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ Ford Everest คันนี้ค่ะ